แนะป้องกันเกิดภาวะ Computer vision syndrome ในช่วง Work from Home ค่ะ เรามาบอกต่อข้อมูลจากกรมการแพทย์นะคะ พี่หมอขอแชร์ 5 วิธีที่จะป้องกันอันตรายกับดวงตาของคุณ เพราะการ work from home หรือเรียนออนไลน์ อาจจะต้องใช้เวลาเกือบทั้งวันจ้องแต่หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟน จึงต้องใช้สายตากับหน้าจอเป็นเวลานาน ดวงตาที่ต้องรับภาระหนักส่งผลต่อสุขภาพที่ไม่ดีค่ะ หากคุณมีอาการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นปวดเมื่อยตา ตาแห้ง ตาล้า แสบตา เคืองตา ตาพร่ามัว โฟกัสช้า ตาไม่สู้แสง ปวดกระบอกตา ปวดศีรษะ ปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดต้นคอ อาการเหล่านี้อย่าชะล่าใจนะคะ วันนี้เราจึงมี 5 วิธีค่ะที่มาแนะนำ เริ่มด้วย 1. กระพริบตาให้บ่อยขึ้นค่ะ หรืออาจจะใช้น้ำตาเทียมเพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตา 2. ปรับความสว่างในห้องทำงาน และหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสมนะคะ 3. กฎ 20 20 20 ค่ะ คือละสายตาจากหน้าจอ และมองออกไปไกลระยะ 20 ฟุตทุกๆ 20 นาที เป็นเวลา 20 วินาทีต่อครั้ง จะช่วยลดอาการตาล้าได้ค่ะ 4. ปรับระดับการมองจอคอมพิวเตอร์ ห่างจากดวงตาประมาณ 20-28 นิ้ว และต่ำลงจากระดับดวงตาประมาณ 4-5 นิ้วค่ะ และสุดท้าย 5. ใส่แว่นแก้ไขสายตาที่เหมาะสมนะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทางช่องทางออนไลน์ค่ะ Facebook Twitter IG หรือ YouTube ของกรมการแพทย์นะคะ